ทหารจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน เตรียมรองรับการเปิดเรียน เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม หกสิบห้า กองพันซ่อมบำรุงที่ ยี่สิบเอ็ด กองบัญชาการช่วยรบที่ หนึ่ง จัดกำลังพลจิตอาสาจำนวน สิบห้า นายร่วมกับคณะครูอาจารย์และนักเรียน ดำเนินการปรับภูมิทัศน์โดยการทาสีอาคาร และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบของโรงเรียน ณ โรงเรียนบ้านห้วยหวาย ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนใหม่ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ก่อนที่จะส่งบุตรหลานเข้ารับการศึกษาในการเปิดเรียนต่อไป ทางโรงเรียน บุคลากรครู และผู้ปกครองขอขอบคุณหน่วยทหาร ที่ให้ความสำคัญและห่วงใยบุตรหลาน ก่อนที่จะเข้ารับการศึกษาในการเปิดเรียนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า